เรียกว่าเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนมวยค่ะตกใจเมื่อทางด้านซอลินอูนักมวยคนดังของ ONE Championship Thailand ค่ะประสบอุบัติเหตุขับรถตกเขาได้รับบาดเจ็บหนักค่ะจนต้องเข้ารับรักษาตัวที่โรงพยาบาลทำให้ไฟท์ระหว่างซอลินอูกำปั้นชาวเมียนมาเนี่ยที่จะเจอกับทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองในวันที่ 24 มกราคม 2568 ในศึก ONE 170 กติกามวยไทย 142 ปอนด์นะคะเป็นอันต้องยกเลิกไปเพราะว่ากำปั้นคนดังชาวเมียนมาบาดเจ็บหนักค่ะหายไม่ทันอย่างแน่นอนสำหรับซอลินอูค่ะหรือว่าฉายา Man of Steel นะคะถูกยกให้เป็นกำปั้นจอมแกร่งสุดอึดสุดทนค่ะสวมหัวใจนักสู้อันสุดทรหดประกอบกับสไตล์การชกที่ต้องบอกว่าดุดันสุดๆลุยแหลกไม่ยอมแพ้ง่ายๆซึ่งผลงานการชกในศึกวันลุมพินีก่อนหน้านี้ค่ะชนะรวดเลยส่งผลให้ฟอร์มเนี่ยไปเข้าตาจนคว้าสัญญานักกีฬาวันเมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาได้ค่ะซึ่งล่าสุดต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะซอลินอูเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุขับรถตกเขาค่ะพร้อมมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกับภาพของรถยนต์ที่พังเสียหายยับเยินเลยค่ะสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากเบรกไม่ทันค่ะพร้อมกับภาพการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลังจากได้รับบาดเจ็บหนักซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นเยอะอยู่พอสมควรค่ะไม่ว่าจะลำตัวแขนขาก็คือมีบาดแผลทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหายไม่ทันอย่างแน่นอนสำหรับไฟเดือดในปีหน้าค่ะและสำหรับไฟที่ผ่านมาในศึกวันค่ะต้องบอกว่าซอลินอูเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับนาบิลไปอย่างขาดลอยเลยแม้จะเสียเปรียบเรื่องสรีระแต่ก็ต้องบอกว่าเขาสวมหัวใจนักสู้แบบเต็มร้อยค่ะและสำหรับไฟกับทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองค่ะกำปั้นชาวไทยต้องบอกว่าน่าเสียดายสุดๆที่ต้องยกเลิกไปโดยกำหนดการเดิมเนี่ยจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมปี 2568 ค่ะและก็ต้องบอกว่าคู่ของซอลินอูกับเสกสรรอขวัญเมืองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองหลายๆคนบอกว่าเขาเปรียบดั่งพี่น้องคนละชาติที่พลัดพรากค่ะโดยทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองเนี่ยเป็นคนไม่ยอมคนเมืองไทยส่วนทางด้านซอลินอูก็ได้ฉายาว่าเป็นคนไม่ยอมคนของฝั่งเมียนมาซึ่งการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าจะทำให้โลกต้องจดจำแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการแข่งขันเกิดขึ้นค่ะก็เป็นว่าต้องรอดูค่ะว่าจะมีการเลื่อนไฟไปถึงเมื่อไหร่หรือว่าจะเป็นการยกเลิกไปเลยค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์